โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มากลายเป็นผู้ใช้ผลโดนัทเดินได้นะครับผมนะครับ ซึ่งก็จะมาเล่นผลไฟนะผมถือว่าเป็นผลที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายอยู่พอสมควรในผลโดนัทนี้นะผมนะครับ เพราะว่าไอ้ skill ของมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้ skill แบบ สแปมนะครับ skill Z นี่ X V จะเป็นบอลอย่างนี้ผมระยะก็ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ เพราะ skill มันนี่จะปล่อยช้าอยู่
Okay.
เหมือนเดิมนะครับ stat ของแต่ง stat ก็สายผลของแต่งก็จะเป็นของแว่นโดฟามิงโกเช่นเคยนะ เพราะว่ามันรี cooldown ค่อนข้างจะดีนะครับ
Wow.
โอเค ประมาณเนี้ยไปเริ่มล่าดีกว่า สวัสดีครับเฮีย มาถึงที่แล้วครับเพื่อนๆ ช้าหน่อยแต่ชัดเจน ไม่โดนอีกตัวหนึ่งเล่นมาวะ ไม่น่าโดนนะครับ ซึ่งผลนี้มันเล่นง่ายนะทุกคนดูดิ มันก็เล่นพอๆกับแม็กมาครับ เพราะไอ้ skill F คือเรากดแป๊บเดียวมันก็จะพุ่งโคตรไกลเลยนะครับทุกคน อะไรระยะไม่ถึงเว้ย อันนี้ถึง โว้โว้ยแรงอยู่เนี่ยทำเป็นเล่นไป เอาดิอย่ามันจะ warp มาดึงเว้ยปิ้ว เป็นไปตามแผนเป๊ะๆสวยโดนสามร้อยเองส่วนใหญ่ skill นี้มันไม่ค่อยแรงนะครับทุกคน นะฮะอันนี้ฉลาด อันนี้ฉลาดคือแบบไม่ออกมาตีฉลาด skill ที่โดนทีคือเลือดมันจะหายคนนี้เยอะมากเลยนะ เจ็บดิ เจ็บดิเฮีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเกือบไปตะกี้ รอดเสยไปไหนแล้ววะเนี่ย อย่าหนีนะเว้ย ปุ้ม เรียบร้อย สู้ป่ะเพื่อน โจ๊กเกอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้เขาเกมเร็วอ่ะ แม่งเปิดมาจะโซใส่ผมแล้วเนี่ย พุทธแผนหลอก ปิ้ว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 อุ้ย อุ้ยสอง skill ห้าพันกว่านะครับทุกคนแค้นเหรอ
Oh my God!
อุปสงค์ เสียวมันกดลาวาแค่อย่างเดียวนะครับ ผมเลยจะไม่เล่นอยู่บนพื้นสักส่วนใหญ่นะ เล่นอยู่แค่ตอน skill มันครบนะครับ ป่ะโดนไปดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอะ แล้วเปิดเผาลด damage นั้น โอ้ย skill ว่าว bye bye อู้ทำไมมันง่ายเลยวะเพื่อน
ไม่ขนามือพี่เลย
It's so easy man ตึบ ฮ่าฮ่า คนนี้จะสู้ง่ายกว่าคนตะกี้หน่อย มันหลงกลง่ายดีนะครับ damage ผมจะได้เยอะๆ เจ๋ง อุ้ยเกือบโดน อืม ยัดไปอีก มาหาหนึ่งที่แล้วครับเพื่อน
Two thousand years later.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ช้าหน่อย แต่การันตีตายแน่นอน ฟูง เฮ้ย มันเปิด วี พี จริงป่าวะ อ้าวอ้าวบักเคมเบ้เหรอ จัดให้นะไอตัวอยู่บนฟ้านั่นน่ะ ซึ่งผมรอนะครับ รอให้มันโดนขึ้นก่อน เดี๋ยวโดนลาดนะครับ เดี๋ยวผมยิ้มมันโดนลาดทีนึงอ่ะ อ้าว เอาเฮ้ย โดนหมุนเสย งี้ใครซวยเนี่ย เว้ยเอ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 ้ย เกือบซวยนะครับ มันดีดิ เป็นคิวฟรีหน่อย อันนี้มึงลุมกูไหมเนี่ย อ่า เดี๋ยวจัดให้ ไอ้น้อง จัดให้ จัดให้อ่ะ จัดให้อ่ะ มาดิ ให้หมดอ่ะ อู้ทำอะไรเนี่ยเพื่อน มันจะง่ายไปว่ะ ขอเพิ่มระดับของเกมหน่อยได้ปะ กูเนี่ยจะเพิ่มระดับของเกมนี่เองอ่ะ สวย บนหัวผมหนึ่ง อะไร ทำอะไร ทำอะไร มาดิ เดี๋ยวเพิ่มระดับของเกมนี่เอง สวย โดนเฉย โคตรเปิด The Almighty อ่ะ มาดิดิ สวย ตายอีกหนึ่ง ตายหมดอ่ะ เพิ่มระดับเกมนี่ มาดิ มาดิ กูพุ่งได้ พุ่งได้เหมือนกัน โอ้ โดนหมุนแน่เลย อุ้ย ไม่โดน ไม่มีคนมาโดนก่อนนะครับ บ๊ายบาย มาดิเจอลูกพี่โดนัทเก็บหมดอะ อะไรทำอะไร เล่นดาบไฟเหรอ ดาบไฟใช่ปะเพื่อนหืม
มีอีกไหมไอ้งามไส้
อะไรอะ มาดิ ขอแบบเดือดๆนะขอเดือดๆขอเดือดๆ วู้ส่วนใหญ่ไม่มีคนอยู่บนพื้นนะผมเลยเล่นยากอยู่นิดหน่อยนะพอตัวนะแต่ไม่ได้ยากมากนะเพราะว่าพวกนี้มันง่ายไป บ๊ายบาย เกือบไปมีตัวใช้ดาบกราวิตี้หนึ่ง เกือบ สวย อุ้ยเพิ่มระดับเกมนี้จัดแม่งตายกันเรียบอะ บ๊ายบายตอดตอดตอดตายซะ โดนลาวาแน่เลยว่าละ อุ้ยยังรอด ไม่โดนหนีไม่ทัน จัดแค่ นี่เหรอเนี่ยคนเวียดนามเล่นมันธงเวียดนามด้วยนะผมเห็นอยู่
กูจะแทงให้มิดเลย
โอ้ยโอ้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  อุ้ย เหลือเชื่อกูยังรอดว่ะ ไปดีกว่า เลือดโลแล้วอย่ามันก็หิวเองอะ ขอหิวหน่อย บายบายเพื่อน ไป อือหือ อุ้ยอุ้ยรอดเฉย โคตรลั่นอ่ะ สวย damage โดนนิดหน่อยก็ยังดีนะครับผม โว้ สวย สวยผลโมจิไม่ช่วยชีวิตด้วยว่ะ สูงขนาดนี้ยังโดนกีตาร์อีกเหรอ ยิงอะไร หืม ตายซะ อ่าฮะ ลาวาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆชอบกดลาวานะกะ เอามาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งบูทจัด ใช้หมัดกูนบูทมาเหรอ ไปตายโง่อีกหนึ่ง โอ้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  เก่งมากเพื่อน โดนรวมก็ โดนผมสนับสามหมดนะครับผมยกเว้นไอ้พวกกระจอกที่มันแบบมีปัญญาให้กดลาวานะครับ แล้วผมเล่นแม็กมาน่าจะอิ่มน่าดูเนี่ยคนดู ดีขนาดที่แบบผลไฟเนี่ย เว้ย ผลแม็กมาไอ้ผลที่มันไอ้นี่นี่หว่าอาคายนู้ที่มันแทงเอสกลายเป็นโดนัทนี่หว่า โอเคก็นั่นนะครับผมเราไปหาเล่นกันดูได้นะผมครับตบไอ้พวกนี้ได้สบายนะดูดิเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ย เก่งมากเลยเพื่อน โอ้เวียดนามเคมเพย์แม่ง กากจริงๆเลยว่ะ โอเคก็ไม่น่าอะไรมากนะครับผมนะครับ เอาละก็แหละเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนเจอกัน